สวัสดีค่ะทุกคน เช้าแรกที่บ้านพ่อนะจ๊ะ เราก็มาเดินตลาดเช้าจ้า ตลาดเช้าแต่ก็ไม่เช้านะจ๊ะ เพราะเราตื่นสาย เราเดินตลาดไปเดินมาเราก็เห็นดักแด้ของเราเลยจ้า ของโปรดเลยนะคะ ก็ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนเลยจ้า ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เราก็จัดการไปเลยจ้ะ กลับบ้านสามแพ็คเลย แล้วก็เขาก็มีผักสดขายเหลือไม่กี่เจ้าเองค่ะ เพราะว่าเราตื่นสายเนาะ เราก็มาบ้านพี่สาวก็ไปเจอบอนสี บอนสีสวยๆนะคะทุกคน สีชมพูงามงาม ก็เก็บภาพมาฝากทุกคนจ้า แล้วก็ย้อนกลับมาที่ตลาดก็มาเจอ ผักสดๆ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ชะอมเราก็จัดไปจ้า กลับจากตลาดเราก็เดินมา หลังบ้าน ที่บ้านพ่อนะจ๊ะ เราก็มาเจอมะละกอลูกโตๆ สี่ลูกโตๆเลยจ้า สงสัยเขาจะเอาไว้กินสุกเนาะทุกคน เพราะมันแก่มากแล้วนะคะ ถ้าไปตำก็คงจะเป็นมะละกอที่เป็นสีเหลืองๆนะคะทุกคน งั้นก็รอกินสุกแล้วกัน ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่จ้ะ ออกดอกเยอะมาก เราปลูกที่อิตาลีไม่ออกดอกเยอะขนาดนี้เนาะ อันนี้ที่เมืองไทยออกดอกเยอะและสวยด้วย ต้นฝั่งโน้นก็กำลังออกดอกเหมือนกัน ส่วนต้นนี้ ยังเล็กอยู่นะคะ เราก็มาดูที่หน้าบ้าน หน้าบ้านก็มีมะละกอเหมือนกันนะคะทุกคน ต้นโตๆ ต้นนี้มีสามลูกนะคะ ส่วนดอกอันนี้เขาเรียกเก๋งจีนมั้ง เยอะมาก สวยด้วย วันนี้พาชมสวนนะคะทุกคน ชมสวนผักสวนดอกไม้ที่บ้าน มีอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่ามีผักผลไม้อะไร ต้นไม้อะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยๆลงนะคะ เก๋งจีนก็กำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ สามสี่กระถางตรงนี้ แต่เยอะมาก อันนี้คือมะละกอที่หน้าบ้านนะคะ เมื่อคืนเก็บไปตำแล้วค่ะ หนึ่งลูก อุ้ยอร่อยมากเลย หิวตอนสี่ทุ่มกัน ยังเปลี่ยนเวลาไม่ได้นะคะ สี่ทุ่มเราก็พากันลุกขึ้นมาตำมะละกอกินกัน อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ที่หน้าบ้านก็ลูกดกเหมือนกันนะคะ ทุกคน ดูค่ะลูกโตๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ